ทุกคนเราอยู่เยาวราช11เรากำลังตามหาร้านแก้วกอดคาเฟ่เป็นชานมก็บอกอร่อยมากอันนี้เป็นขนมรวงผึ้งโบราณจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ขนมรวงผึ้งโบราณ นะฮะ เลิศมากเส้นนี้จะเป็นเส้นที่แบบเราคุ้นเคยเพราะไม่ไกลจากซอยวัดมังกรตรงนู้นเราไปหาแก้มกอดแก้วกอดแก้วใช่ไหมกอดแก้วคาเฟ่เป็นร้านไม่เล็กแต่ลือชื่อกระเดื่องกระดางกระด้างกระแดนดินนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าชานมอร่อยมากทุกคนนะฮะเดี๋ยวจะหาก่อนอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ตรงไหนเนาะ นะฮะทุกคนนี่คือเป็น กระเพาะปลานะฮะกระเพาะปลา นะ ว้ายตายแล้วเราเห็นอะไรเนี่ยของ เดี๋ยวเข้ามาดูนะฮะทุกคน นี่จ้ะทุกคน ตายแล้วทุกคนนี้เขายกอะไรอะว้ายตายแล้วทุกคนโอ้ยตำกันใหญ่น่าทานมากเลยซากปลาดุกนะฮะ ดูสิทุกคนปลาหมึกนะฮะ ศาลเจ้ากวนอูทุกคนนะฮะใครจะแวะมาทำบุญเปิด7 โมงถึง5 โมงทุกคน นะฮะ ศาลเจ้ากวนอูจ้ะ เจอแล้วกอดแก้วนี่ไง นี่ขาวๆนี่ ทุกคนนี่คือซอยนี้เราจะคุ้นเคยแล้วก็มีคนแบบว่า เข็นขนนะฮะ ปั่นแล้วก็ขนของนะล่ำๆนะคะทุกคนนี่ค่ะร้านกอดแก้วเจอแล้วทุกคน นี่ค่ะทุกคนจ๋า มันจะเป็นร้านขายแฟชั่นด้วยนะฮะแล้วจะมีร้านน้ำกอดแก้วเยาวราชนะฮะทุกคนดูเมนูสิจ๊ะ เมนูเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ทุกคนดูสิ อเมริกาโน่นมสดชาไทยก็มีนะจ๊ะ เอสเปรสโซ่นะฮะคาปูชิโน่ จะมีแบบเป็นชานมปั่น brown sugar นมสดก็มีทุกคนจ้ะนี่จ้าหน้าร้านจะคึกคักหน่อยนะฮะทุกคนอยู่ซอย11เยาวราชนะฮะทุกคน นี่นะทุกคนจ้ะ กอดแก้วนี่ค่ะเมนู แสงจันทราก็คือเลมอนบวกเอสเปรสโซ่รุ่งอรุณเอสเปรสโซ่บวกซอสส้มนะฮะทุกคน นะฮะ นี่คือเมนู นี่เมนูที่แบบชื่อเก๋นะรุ่งอรุณแสงจันทราดวงดาราทหารบกนะกาแฟโอริโอนอกนั้นก็จะเป็น non coffee ก็มีนะจ๊ะโกโก้ก็มี brown sugar ก็มานะสมูทตี้ก็มีโซดาเมนูมีเยอะนี่ มีเยอะ จ้าจะมีแบบว่าไรเดอร์เข้าออกตลอดนะฮะซอย11นะฮะซอย11เยาวราชนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ไปเดินก่อนระหว่างเรารอเรามาทีหลังเราต้องรอเราไปดูคนแบกของดีกว่าทุกคนเนี่ยจากทุกคนแบกของกันนะฮะนี่เชอรี่จ้ะทุกคน ส้มลูกแพร ทุกคน น่าทานมากเลย เป็ดอบชานอ้อยนะฮะทุกคน นี่เกาหลงเกาลัดจ้ะ เราไปตรงนี้ถนนแปลงนามใช่ไหมแล้วก็ถัดไปก็พดุงด้าวไงโรงแรมนะฮะโฮสเทลที่อยู่ตรงนั้นเลยนะฮะก็คือ Norn Yaowaraj Hostel เดินไม่ไกลเดินมาซอย11จ้ะทุกคน ตรงนี้จะดังมากจะมีของอะไรแปลกๆเยอะขนมรวงผึ้งที่หาทานยากแล้วก็มีน้ำร้านกอดแก้วนะเมื่อกี้เราไปมารอบนึงแล้วนี้จ้ะทุกคน ขนมรังผึ้งสูตรโบราณนะที่หาดใหญ่เนี่ยก็จะมีเยอะเลยเหมือนขนมถังแตกบ้านเรานะฮะแต่อร่อยมากนะจ๊ะไม่ได้ขนมถังแตกบางๆเหมือนใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่มะพร้าวไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นแบบใส่เป็นไส้ถั่วอร่อยมากขอบอก ปลาส้มน่ากินเนาะปลาส้มปลากระทิงก็มีจ้ะ เดี๋ยวมาร้านกอดแก้วก่อน นี่จ้าร้านกอดแก้วอยู่ขวามือตรงกลางซอย11เยาวราช11เลยจ้ะ กอดแก้วทำแก้วน่ารักมากเลย นี่จะมาแล้วถึงแล้วนะฮะ กอดแก้ว นี้ที่เราสั่งอันนี้ทหารบกอันนี้บาวชูก้านะฮะร้านกอดแก้วหาไม่ยากเยาวราช11กลางซอยทุกคนเมื่อกี้ถามก็รู้จักหมดเลยค่ะ นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันที่โรงแรม Norn Yaowaraj Hostel โอ้โหหรูหรามากข้างใน Norn Yaowaraj Hostel ตรงเลยแปลงนามไปอยู่ตรงถนนพดุงด้าวอ่ะ
อยู่ในซอย
อยู่ตรงข้ามกับร้านเขาก๋วยเตี๋ยวหลอด ซังไฮไฮลังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีเนื้อแพะเท็กซัสตรงนั้นอะซ
ในซอยเท็กซัส
อยเท็กซัสน่ะเป็นโรงแรมโฮสเทลรถมากข้างในยังกับโอ้โหอลังการมากห้องรถหรูอลังการเพราะคนเป็นโฮสเทล
อ๋อ ที่ข้างๆมีร้านนวดใช่ป่ะ
ข้างๆอ๋อข้างๆจะเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆจำง่ายนอนน่ะ Norn Yaowaraj Hostel
อ่ารู้แล้ว
เพราะคนบอกว่าโฮสเทลบอกว่ามันพักกันหลายคนไหมมันมีห้องเดี่ยว ห้องเดี่ยวห้อง deluxe อร่อยมากเอาแซ่บมากนอนนุ่มแอร์เย็นสบายดูร้านนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องกอดแก้วเยาวราชนะอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ร้าน
<laughs> โอเคร้านร่วมกันนะกอดแก้วเยาวราชโอเค
ข้างในค่ะ
นะเดี๋ยวจะไปทานก๋วยเตี๋ยวหลอดนะในโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะส่งโพสต์กันดีกว่ามาฝากให้คนทุกคนได้ เห็นกันนะจ๊ะ นี่จ้าเดี๋ยวเราไปโฮสเทลแล้วเราไปกินอารมณ์อร่อยอร่อยไปกินน้ำกันที่นั่นไปนั่งตั้งหลักชาร์จแบตเมมเต็มแต่ทุกคนต้องลบเมมแค่นี้ก่อนนะครับใครติดตามช่องนี้ใครดูจนจบขอให้สุขภาพแข็งแรงเพราะคุ้มครองจ้า นี่ศาลเจ้ากวนอูนะฮะกลางซอยเยื้องๆกับกอดแก้วนะฮะในซอยเยาวราช11จ้ะทุกคนจ๋า